เดิมชื่อวัดใหญ่สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายสร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนต้นเมื่อปี 1900 ในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเพื่อเป็นสำนักของพระสงฆ์ที่ไปบวชเรียนจากสำนักรัตนมหาเถระประเทศศรีลังกา ต่อมาปี 2135 เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชาที่ตำบลหนองสาหร่ายจังหวัดสุพรรณบุรีทรงสร้างพระเจดีย์ใหญ่ขึ้นที่วัดแห่งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเรียกว่าพระเจดีย์ชัยมงคล ภายหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาวัดถูกทิ้งร้างจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เป็นระยะเวลากว่า 150 ปี กรมศิลปากรจึงประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติเมื่อปี 2478 ต่อมาได้รับการปฏิสังขรณ์จนมีพระสงฆ์มาจำพรรษาจึงยกฐานะเป็นวัดราชเมื่อปี 2500 ใช้ชื่อว่าวัดใหญ่ชัยมงคล มีพระครูภาวนารังสีเปลื้องเริงเชียนเป็นผู้บูรณะปฏิสังขรณ์และได้รับการดูแลจากกรมศิลปากรเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน มีสถาปัตยกรรมในวัดอาทิพระเจดีย์ชัยมงคลวิหารพระพุทธไสยญาติหรือพระนอนศาลเจ้าพ่อสิทธิชัยและพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ปัจจุบันพระครูสิริชัยมงคลเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา 30 รูปและแม่ชี 45 คน องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เปิดงานเทิดไท้องค์ราชันพระมิ่งขวัญ1ศตวรรษ AUAA วันนี้เวลา 17:43 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปอาคารสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาในพระบรมราชูปถัมภ์ในการเปิดงานเทิดไท้องค์ราชันพระมิ่งขวัญ1ศตวรรษ AUAAA ซึ่งคณะกรรมการสมาคมร่วมกับโรงเรียนสอนภาษา AUA และมูลนิธิมหิดลอดุลยเดชจัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเฉลิมฉลองในวาระครบ 100 ปีของสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาในพระบรมราชูปถัมภ์ ทั้งนี้เมื่อปี 2467 สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชกรมขุนสงขลานครินทร์ทรงเป็นประธานงานพบปะสังสรรค์ของนักเรียนไทยที่สำเร็จการศึกษาจากสหรัฐอเมริกาณโรงแรมรอยัลถนนสาทร ซึ่งการพบปะสังสรรค์ครั้งแรกนั้นประสบความสำเร็จอย่างยิ่งจึงทรงมีพระราชดำริให้จัดการสังสรรค์อย่างต่อเนื่องเพื่อให้สมาชิกได้พบปะเกิดความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามโอกาสและเพื่อทำประโยชน์ให้แก่สังคมถือเป็นวันกำเนิดชมรมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกา ซึ่งต่อมาได้จดทะเบียนเป็นสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกา โดยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทรรัชกาลที่ 8 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปี 2489 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงรับเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสมาคมด้วย องคมนตรีเปิดงานโครงการหลวงสินค้าคุณภาพจากเลอตอสู่ CP Extra พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดงานโครงการหลวงสินค้าคุณภาพจากเลอตอสู่ CP Extra มูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับ CP Extra นำผลิตภัณฑ์คุณภาพจากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงในหลายพื้นที่อาทิผักผลไม้ดอกไม้เมืองหนาวสินค้าแปรรูปและสินค้าเพื่อสุขภาพมาจำหน่ายที่โลตัสบางนาตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ พร้อมจัดนิทรรศการพิเศษโครงการสานสายใยสร้างคุณค่าสู่ชุมชนเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงโลตัสและ Earthology เพื่อร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากเส้นใยกัญชงฝีมือคนไทยคัดสรรสินค้าคุณภาพจากยอดดอยสู่ผู้บริโภคทั่วไทยผ่านสาขาโลตัสและแมคโครทั่วประเทศเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของชาวเขาและสุขภาพที่ดีของชาวเราขยายการรับซื้อผลิตผลจากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตาก ต่อยอดความมุ่งมั่นในการนำผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรมาจำหน่ายให้ผู้บริโภคได้เข้าถึงผักและผลไม้ที่ปลอดภัยคุณภาพสูงได้มาตรฐานในราคาที่คุ้มค่า คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมลงนามถวายพระพรขอทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววันอาทิ นายกสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาและคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติ นายกสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้และผู้อำนวยการบริหารสำนักงานนวัตกรรมและความร่วมมือสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน จบข่าวในพระราชสำนักประจำ